ผลสำรวจของบริษัท TomTom ผู้ผลิตอุปกรณ์ จี พี เอส ของเนเธอร์แลนด์ ซึ่งสำรวจการจราจรใน สามร้อยเก้าสิบ เมืองใน สี่สิบแปด ประเทศมาหลายปี พบว่ากรุงเทพมหานครเมืองหลวงของไทย เป็นเมืองที่มีการจราจรแออัดในชั่วโมงเร่งด่วนมากที่สุดในโลกปีที่สองติดต่อกัน เอาชนะอันดับสองอย่างกรุงเม็กซิโกซิตี้ของเม็กซิโก และเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างกรุงจาการ์ตาของอินโดนีเซีย ที่ได้อันดับสี่ของโลกในปีนี้ ส่วนจีนมีเมืองติด สิบห้า อันดับแรกมากที่สุดถึง หก เมือง ซึ่งรวมถึงเมืองฉงชิ่ง เมืองกวางโจว เมืองเซินเจิ้น และกรุงปักกิ่ง นายนิคโคนผู้เชี่ยวชาญด้านการจราจรอาวุโสของบริษัท TomTom กล่าวว่าประเทศไทยและหลายเมืองใหญ่แห่งอื่นๆ ที่อยู่ในอันดับต้นๆของโลก เป็นเหยื่อของความสำเร็จในประเทศตัวเอง เพราะเศรษฐกิจที่โตขึ้น และจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น ทำให้เกิดการจราจรและผู้คนเดินทางมากขึ้นไปด้วย ถือเป็นปัญหาท้าทายสำหรับผู้บริหารทุกเมือง อย่างไรก็ตามหากประเมินจากการจราจรทั้งวัน กรุงเม็กซิโกซิตี้ถือเป็นเมืองที่มีการจราจรเลวร้ายที่สุดในโลก